เฟย์ FFK โพสต์รำลึก สิงห์ มุสิกพงศ์ อดีตแฟนจากไปครบ แปด ปี แม้ตัวจะจากไปแต่ยังอยู่ในความทรงจำเสมอ เมื่อเฟย์ พรปวีณ์ โพสต์ภาพพร้อมข้อความสั้นๆ แต่ซึ้งถึงสิงห์ มุสิกพงศ์ หรือสิงห์ สควิกแอนิมอล อดีตแฟนหนุ่มที่เสียชีวิตจากไปครบรอบ แปด ปีเต็ม โดยสิงห์ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยปีนี้เฟย์ได้โพสต์ภาพทำบุญให้สิงห์พร้อมข้อความสั้นๆว่า Been eight years.